ตอนนี้เรามาแบ่งปลากันนะคะ
แบ่งพูดแบ่งพูด
แบ่งพูดเด้อแบ่งพูดแบ่งไปคนละเครื่องเลยหนึ่งโตสองโตหนึ่งโตสองโตไปเลย
เอา
พอๆกันเออ หนึ่งโตหนึ่งโตสองโตสองโต
สอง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 
เออจะได้ไปคุ้มกันตัวมึงเด้อ สุดยอดแต่ว่าอันโตตกแล้วก็แล้วไปของโตบ่ต้องนับรวมแยกไปเลย
โอปะ
พุ่น ไปลงทะเลชั่วโมงครึ่งได้ปลา31โต แล้วก็เพิ่นตกอยู่ฝั่งอีกแล้วก็ประตูได้ตัวใหญ่ได้ปลา
อู้
ได้ปลาลี่ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง
ยังดีใจเพื่อนยัง
เพิ่นว่าสิเอากลับไปบ้านผมว่าซั่นเอ้ย
โอ้ Båti.
หาบดติ บดเนาะ
ดีแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ ถ้าอยู่นี่ก็สิโดดน้ำได้ก็สิว่ายน้ำเป็นจังซี่นะเพราะว่ากันอยู่บ่ แค่ลงตรงนี้มันก็สิ
Det er jo litt langt ifra Åkra.
Nei, du skal ikke gå ifra Åkra, du skal bare gå herifra og opp i camping.
Nei, nei, nei.
Det er ikke langt. Ja. Oppi, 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 kan Martin oppi.
Man må gå på land.
ไปแล้วนู่นคนนู้นไปตกปลาอยู่นู่น Ha det. โอเค พายเรือแล้วนะคะพายเรือแล้ว โยเนสเปียกแล้วนะคะ Og våt โยเนส เดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะคะ เรากลับไปย่างอาหารกินแล้วก็เตรียมตัวกลับบ้านแล้ว Våt, ja, våt, ja. Nå skal vi bytte klær. โอเค Ha det.
Karl Martin har vann på meg.
บ๊ายบายครับ โยเนส บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย โยเนส บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย โอ้ย จะดูบ้านพักตากอากาศ แล้วเผื่อเขาอยากได้ อยากได้ เห็นไหมเนี่ย เขาไปดูแล้วเนี่ย Ja, det er stua, sant? Men hvorfor den der? Den skal inn i camping. อ๋อ Ja.
Kan bare gå og åpne døra og gå rett, eller ha døra åpen, så gå rett inn igjen.
อ๋อ Ja, det er fint, det. Det er stua her. Se utsikt, fint.
Men hos deg, de har dør her istedenfor der.
เรามาดูบ้านพักนะคะ บ้านพักตากอากาศ ที่ดูประมาณนี้ Hvor mye koster? Bare sette campingvogn og så
15 000 hvert år.
อ๋อ
Pluss strøm.
Pluss strøm. ตอนนี้เรามาแบ่งปลากันนะคะ
แบ่งพูด แบ่งพูด
แบ่งพูดเด้อ แบ่งพูด แบ่งแบบคนละครึ่งเลย หนึ่งโต สองโต หนึ่งโต สองโตไปเลย พอๆ กัน เออ หนึ่งโต หนึ่งโต สองโต สองโต
สอง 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 สอง
เออ จะได้ไปคุ้มกันตัวมึงเด้อ สุดยอด แต่ว่าอันโตตกแล้วก็แล้วไป ของโตบ่ต้องนับรวม แยกไปเลย พุ่น ไปลงทะเลชั่วโมงครึ่ง ได้ปลา 31 โต แล้วก็เพิ่นตกอยู่ฝั่งอีก แล้วก็พ่อตู้ได้โตใหญ่ได้ปลา ได้ปลาลี่โตใหญ่โตหนึ่ง
ยังดีใจเพิ่น
เพิ่นว่าสิเอากลับไปบ้าน ของผม ของผม ว่าซั่น เอ้ย